โอเค สวัสดีครับ วันนี้กลับพบกันอีกครั้งนะครับ กับช่อง AuuAndT วันนี้ดูเสร็จแล้วมาคุยกับ Gozyuger ในตอนที่ 37 นะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นตอนที่ อ่า ต้องถามความรู้สึกของแอดอูก่อนนะครับ ว่าในฐานะคนที่ทำงานตัดต่อเหมือนกันเนี่ย คุณมีความคิดเห็นยังไงกับตอนนี้บ้างครับ
ก็ เออผมว่า ก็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 น่าจะเป็นงานงานลนอยู่นะ เพราะว่าตัวตัว โอ พี อ่ะผม ผมรู้สึกว่าคือเขาเอาแบบ footage จากไอ้นี่หมดเลยเนาะจากจากในตอนนี้หมดเลยเอามาใส่เป็น
อืม
โอ พี อ่ะเออก็เรียกได้ว่าสุดยอดเลยนะครับ <laughs> อันนี้ เออ
อันนี้ต้องเขาเรียกอะไรนะ เราต้องชื่นชมทีมงานนะ เพราะว่าต้องเข้าใจว่านี่มันคืองานเร่งอ่ะ เออ ผม ผมก็แน่ใจว่าหลังบ้านเขาจะแบบว่า
เออ
โอ้ยเดือดกันแค่ไหนนะ
โอ้
ไอ้ต้องเคารพทีมงานที่ทำตอนนี้นิดนึงเนาะ
อืม
เพราะว่า เอ่อ อย่างคดีของโกจูยูนิคอร์นเนี่ย ในตอนนี้ก็ทำการเรียกได้ว่า โห บทแทบจะหายไปเลย มีโผล่แค่ เอ่อ อยู่แค่ซีนเดียวเนาะ ในช่วงรวมตัวกันช่วงท้ายๆเอง บทพูดก็มีอยู่แค่ประโยคเดียวเองมั้งนะครับ
อืม
อ่ะก็เอาพอประมาณแค่นี้ก่อนเนาะ สำหรับเรื่องโกจูยูนิคอร์น เพราะว่าผมไม่อยากจะไปตอกย้ำแผลเดิมๆอะนะ อืมอะไรก็ผ่านไปแล้วก็ให้มันอ่ะผ่านไปเถอะ
อืม อืม
เราพูดถึงเนื้อเรื่องในตอนนี้กันบ้างดีกว่าครับ มีประเด็นไหนน่าสนใจกันบ้างครับพี่ดู
อืมก็ หลักๆมันเกี่ยวกับคอเรื่องผ้าคลุมของไอตัวโกจูโพล่าเนาะอืมแต่ว่า
อืม
มันมีอย่างนึงที่ผมอยากพูดถึงอยู่ก็เกี่ยวกับไอตัวน้องสาวของไอตัวบูเก้อะที่ถูกสร้างขึ้นมาอันเนี้ยเพราะว่า มันมีประเด็นคือไอตัวโกไอไอนะผมชื่ออะไรเทกาจูน่ะตอนแรกเขากะจะสร้าง
เทกาจูน
สร้างไอตัวน้องสาวของไอตัวบูเก้ให้มีลักษณะเป็นมนุษย์ใช่ไหมแต่เหมือนว่าเหมือนเธอจะบอกว่าตอนเนี้ยเธอไม่สามารถทำอย่างนั้นได้ซึ่งมันก็ยังไม่เฉลยอ่ะเออผมก็เลยอยากรู้เพราะอะไรวะ
ใช่
ทำไมสร้างร่างคนไม่ได้ อืม
เอ่อ อันถ้าเกิดมองในแง่ดีหน่อยนะ อาจจะบอกว่า อ่า เธอเนี่ย หรือว่าเทคจูนเนี่ย เริ่มที่จะพัฒนาจาก เอ ไอ ดาดๆ มีความรู้สึกมากขึ้นเหมือนเทคซอสหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่รู้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นไปตามทฤษฎีที่ผมคิดเนี่ยว่า เออ เธอเริ่มมีความเป็นมนุษย์มากขึ้น แต่คำถามคือ แล้วทำไมตอนที่เธอสร้าง เอ ไอ ตัวใหม่ขึ้นมา ทั้งๆที่เธอตั้งใจให้เป็นร่างมนุษย์แท้ๆอ่ะ มันกลับออกมาไม่ใช่อ่ะ มันกลายเป็นเหมือนร่างโนวันปกติไปแล้วอ่ะ ก็เลยเอ๊ะผมว่าทฤษฎีนี้ไม่น่าใช่นะ อาจจะเกิดอะไรขึ้นกับเธอเนี่ยแหละ แต่ว่าผมน่าจะ มองไปในมุมที่ไม่น่าใช่ทางที่ดีอะ ว่าทางที่ดีมันคงไม่ออกมาเป็นแบบนี้หรอกนะ
อืมก็
ซึ่งนี่ก็คือ
อืม
เอ่อ ขุนพลตัวใหม่เนาะ คือริบบิ้นแห่งการทำลายล้างนั่นเอง อ่า ก็ยังคงเป็นธีมของงานแต่งงานอยู่เช่นเคย แต่ว่า setting ของตัวละครนี้คือมาเป็นน้องสาวของตัวบูเก้นั่นเอง ซึ่งบูเก้นี่โอ้โห ทีแรกอะ ผมนึก ผม ผมเห็นหน้าครั้งแรกผมก็ทำตัวเหมือนบูเก้อะ แบบว่าค่อนข้างที่จะช็อกอยู่เหมือนกันนะ เออ เพราะ เพราะดูแบบ first impression ครั้งแรกอะ ผมไม่ค่อยชอบดีไซน์ตรงนี้สักเท่าไหร่นะ แต่ตัวบูเก้คือแบบ อุ้ยชอบมาก น่ารักเหลือเกินนะครับ อันนี้ดูคิดเห็นยังไงบ้างกับดีไซน์ของริบบิ้นแห่งการทำลายล้างนี้
อืมเฉยๆอ่ะ <laughs> ไม่ไม่ได้มีความเห็นอะไรอ่ะ
อ๋อเหรอแต่ผมชอบตอนที่ริบบิ้นเอาไอตัวเสื้อคลุมของ
อืมอืม อืม
คุมาเดะมาใส่นะมันดูเข้ากันแปลกๆว่ะมันเท่ดี
อืม
<chuckles> ยิ่งดูจากข้างหลังอะโคตรเท่เลย
อืม อืมเออพูดถึงผ้าคลุมคุมาเดะเนี่ยเอาจริงอะผมไม่นึกว่าแกจะหวงขนาดนี้นะเพราะว่าผมเห็นเวลาแกแปลงร่างทีไรแกก็ถอดเอามาทิ้งตลอดอะผมก็เลยนึกว่า
ใช่ใช่ใช่
นึกว่าของประกอบฉากเฉยๆอะคงไม่ได้หวงอะไรหรอกเออ ผมเลยแบบ
เอ้ยแต่ว่ามันมี backstory ด้วยป่ะถ้าจำไม่ผิดไอเสื้อคลุมเนี้ยเนี่ย
มีมีมี ใช่มันบอกว่าเป็นเหมือนอะไรนะที่ดูแบบความทรงจำของแกเออแบบเหมือนแบบ
เออ เออ คือไอตัวแบร์คูมาเนี่ยมันบอกว่ามันคือเสื้อคลุมที่แบบว่าเสื้อคลุมพิเศษเนาะที่แบบว่ามอบให้แชมเปี้ยนของศึกชิงแหวนอารมณ์แบบว่า
อืม
เขาเรียกว่านะชนะ fight มาเออนี่คือเสื้อคลุมที่เป็นเหมือนกับเข็มขัดแชมเปี้ยนอะไรประมาณเนี้ยซึ่ง เอ่อถ้าเกิดว่าคุมาเดะเนี่ยมันไม่มีผ้าคลุมตรงเนี้ยหรือเสื้อคลุมตรงเนี้ยมันก็จะโอ้โหเอาตอนที่ผมเห็นนี่ผมขำลั่นเลยนะเว้ยแบบว่ามันอ่อนเพลี้ยเลยอ่ะมันแบบโอ้
เออ
โอ้เห็นน้ำผึ้งนี่เต็มไปหมดเลยโอ้แบบไม่ไหวแล้วสภาพเออไม่ไหวอ่อนปวกเปียกอ่อนปวกเปียทำอะไรไม่ได้เลยต้องทำการ
อืม อืม
อ่าไปตามคืนมาเนาะไปตามไอตัวผ้าคลุมนี่คืนมาแต่ก็มีโนวันของตอนนี้เข้ามาแทรกเหมือนกันนะคือโนวันเรื่องเอาแฟชั่นเอาจริงๆผมกึ่งๆนะระหว่างชอบกับไม่ชอบเนี่ยผมชอบในการที่เขาเอาแบบ อ่าหุ่นรองเสื้อมาใช้ในการดีไซน์เนาะมันดูเป็นแฟชั่นนะแต่ว่า ไม่รู้สิมันก็มีส่วนที่ไม่สวยอยู่อะอย่างหน้ามันอะมีปลาแปะอยู่อะผมก็ไม่แปะผมก็งงๆเอ๊ะทำไมต้องเอาปลาแปะหน้าวะ
อืม
<chuckles>
อืมไม่รู้เหมือนกันอืมเออแต่พอพูดถึงแฟชั่นนี่เราจะนึกถึงแรกๆก็เป็นริโคโอะเนาะกับไอ
ใช่
ซูซูไอตัวยูนิคอร์นนี่มันแฟชั่นป่าวะ
อ่ะก็ก็ก็แฟชั่นนะเพราะแกเป็น high class ไงผมว่าจริงๆเธอน่าจะมีบทนั่นแหละแต่ว่านะ
อืม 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 อืมเออแต่ว่าผมชอบไอตอนที่น่าจะริโคโอะมันใส่เสื้อของไอตัวไอตัวไทแรนโนอ่ะที่มันมียันอะไรแปะเต็มตัวไม่รู้แม่งอะไรใส่มันดู
เออ โอ้
creepy ว่ะมันใส่อะไรขนาดนั้นวะยัน
เออขอขอให้ท่านจงเจริญนะครับนี่โอ้มียันแถมมาในผ้าด้วยแอบแปลกๆเหมือนกันแล้วแบบอันนี้อ่ะผมไม่รู้ว่ามันอันนี้ป่ะนะแต่ว่าถ้าใครเคยดูแบบว่าหนังเก่าๆอย่างนักพจน์จีนอ่ะเออผีกัดจะกัดตอบอ่ะเราจะเห็นยันหรือว่าฮู้เนี่ยเนาะที่เป็น
อืม
ยันสีเหลืองแล้วพอโอ้โหไอชุดของไอริวกิเนี่ยเป็นสีเหลืองด้วยอ่ะโอ้โหแล้วเปิดมานี่คือแบบโอ้โหยันเต็มเลยแบบโอ้โหแอบสยองใช้ได้นะ
อืมใช่ใช่
เออ
อืมแล้วก็
อ๋อแล้วก็มีอันนี้ด้วยเอ่อประเด็นที่
อืม
เอ่อฮวยรุเนาะตอนนี้เขาก็มาทำงานที่ร้านขายเสื้อมือสองแล้วพอโนวาปรากฏตัวเนี่ยแกแบบลั่นคำพูดเลยว่าทำไมพวกแกชอบมาขัดตอนฉันทำงานอยู่เรื่อยเลยเนี่ยเออเหมือนเป็นวงจรอุบาทอะทุกครั้งที่พอมีขัดปุ๊บมันจะต้องโดนไล่ออกทันทีอะเออประมาณนั้นเลยนะ
เออ อืม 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 ใช่เพราะว่ามันโดนไล่ออกเพราะนี่ด้วยแหละคือโนวันตอนเนี้ยมันทำให้เสื้อของพวกประชาชนอ่ะมันกลายเป็นสีดำโหยรู้มันเลยเอาเสื้อจากในร้านเนี่ยแหละมอบให้ผู้จัดการเขาก็มาเห็นพอดีเขาก็เลยแบบไล่แม่งออกเลย
เออ ใช่ แล้วก็มีประเด็นเกี่ยวกับตัวของริบบิ้นอีกสักหน่อยละกันนะ เอ่อ ท่าโจมตีของเธอนี่ ทีแรกผมไม่ได้สังเกตนะว่าหางเธอเป็นไอ้นั่นน่ะ ไอ้ขากรรไกรอ่ะ
อืมเป็นไดโนเสาร์
เออ ผมนึกมันออกมาจากทางก้นเธอซะอีก ตอนที่เธอหันมา เออ แต่คือมันจริงมันคือหางนั่นแหละ ท่าชื่อว่า เอ่อ ไดโนเสาร์ไบต์มั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะ ซึ่งโอ้โห ก็แอบแรงใช้ได้เลยนะ
อืมแต่แต่หน้าตาเธอดูดูดูไม่ค่อยเหมือนไดโนเสาร์แบบเป๊ะๆเท่าไหร่อ่ะมันเหมือนแค่เอาตัวผิวหนังมันมาทำเป็นธีมเฉยๆอ่ะ
อืม ใช่ๆ
อืม
แต่ว่าเรายังไม่ได้เห็นแบบว่า คือเหมือนที่ก็จูนก็พูดเองเนาะว่าเหมือนกับสร้างมาแล้วแบบมันไม่ได้สมบูรณ์อ่ะ เพราะว่าเธอตั้งใจจะเป็นอีกอย่างหนึ่งไง แต่ที่ออกมาเนี่ยมันคืออีกอย่างหนึ่ง แต่ณตอนนี้เนี่ยนอกจากนิสัยที่เธอเนี่ย เอ่อ ชอบของน่ารักเนาะ อันไหนแบบ อุ๊ย I love อะไรแบบนี้ก็จะเอาพวกโบไปแปะอะไรประมาณเนี้ย แต่แค่นั้นนะ แต่กรณีที่เธอแบบเห็นอะไรที่แบบไม่ชอบเธอก็เข้าจะจู่โจม แต่ว่าเลยไม่เห็นข้อเสียอื่นๆนะ
อืม
ณตอนนี้เนาะยังไม่ได้ข้อ ยังไม่เห็นข้อเสียอื่นๆของตัวริบบิ้นเลย ทีนี้มาตัดที่ไฮไลท์ของช่วงท้ายนะครับ
อืม
นั่นคือเจ้า เอ่อ คุมาเดะเนาะที่นี่ฟื้นตัวจากตัวคุมาแบร์ได้แล้วว่า เอ่อ เอ่อ แบร์คุมะเนาะ เขาพูดว่า อ่า ในตอนที่คุมาเดะหลุดออกมาเนี่ย เขาก็ตั้งใจแล้วว่าอยากจะ จริงๆเขาก็เหมือน เหมือนโฮเอรุแปลกๆเนาะ เพราะว่าอย่างโฮเอรุเนี่ย หลังจากที่กลับมาจากไบดันน่ะ ก็เหมือนกับว่าชีวิตของเขาเนี่ย ในโลกของปกติเนี่ยมันหายไปโอ้โหหลายปีเลย เหมือนตัวคุมาเดะที่แบบว่าถูกผนึกไว้นานน่ะ แล้วพอกลับมาที่โลกนี้ก็แบบโอ้ค่อนข้างที่จะเคว้งคว้างอ้างว้างก็เลยทำการมอบชีวิตเนาะให้กับตัวแบร์คุมะเนี่ย สุดท้ายก็ทำการร่วมมือกันสร้างเป็นชุดนะครับ เออ และชุดเนี่ยมีประเด็นนะ มีประเด็นในช่วงท้ายตอนที่สู้กันเสร็จแล้วเนี่ย
อืม
เออ ตัวกูเดเบิร์นี่โผล่มาแล้วแบบว่าโอ้ยน้อยใจจังเลย ทำไมในชุดเนี่ยมันมีแค่สองคนวะ ทำไมไม่มีเราอ่ะ
เออ
เออ แต่จริงแล้วมันมี มันอยู่ข้างหลัง เออ หลังเสื้อ
เอาจริงว่า
ทำให้กูเดเบิร์นี่ ฮะ ว่าไง
ไม่ใช่ไม่ใช่พอพอพูดถึงกูเดเบิร์นไอ้เหี้ยผมผมลืมมันไปแล้วนะเนี่ยมันหายไปช่วงหนึ่งเลยมันไม่มีบทพูดช่วงหนึ่งอะ เออ
ใช่ มันหายไปนานแบบนานนานอ่ะ ไอ้ร่างประสานพ่อลูกก็หายไปนานนาน จริงๆตอนนี้ก็มีร่างเก่ากลับมานะ ก็คือตัวนี่ อ่า เทกซัสอาคาซึกิ เออ ออก้าบูสเตอร์กลับมาอีกครั้งหนึ่ง
อืม
แต่ว่า <chuckles> ร่างสุดยอดพ่อลูกก็ยังไม่ ยังไม่กลับมานะครับซึ่งก็เข้าใจได้นะเพราะว่า
อืมมันมัน มันใส่ยากว่ะ ผมว่า
เออ ผมไม่รู้ เออ <laughs> อาจจะเป็นได้ เป็นไปได้ อืม แต่หลักๆแล้วก็คือผมว่า มันใช้ไม่ค่อยคุ้มอ่ะ คือ คือบางปกติเราเห็นร่างใหม่เนี่ย
อืม
อย่างน้อยมันต้องโผล่สัก สองสาม ตอนใช่ไหม แต่ว่าของ Gozyuger นี่ เท่าที่ผมสังเกตนะ พอมันได้ร่างใหม่อ่ะ มันใช้ได้ไม่ค่อยนานอ่ะ มัน มัน มันจะหายไปเลยอ่ะ <chuckles>
อืม แล้วก็กลับไปใช้ร่างเก่า
ใช่ แล้วก็กลับไปใช้ร่างเก่า
อืม มันมันควรใช้คำว่าคุ้มหรือไม่คุ้มดีว่ามันก้ำกึ่งเหมือนกันนะคือใช้ร่างเก่าคุ้มแต่ร่างใหม่ไม่คุ้ม
นั่นน่ะสิ
เออเออแล้วแต่ว่าพอพูดถึงผ้าอันนี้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  <laughs> คือตอนแรกตอนที่ผมเห็นตัวอย่างใช่ไหมตัวอย่างตามที่เขาชอบลงตามในแอปสีในแอปฟ้าเออผมนึกว่า ไอ้คุมาเดะมึงจะใส่ผ้าคีริ้วทำไมวะ <laughs> คือตอนนั้นผมคิดอย่างนี้จริงคือผมผมไม่ได้รู้ backstory ไง
<laughs> เฮ้ยเออ โอเค อ๋อโอเค
เออ
โอเค
เออผมว่าไม่คุมาเดะไปใส่ผ้าคีริววะเออแม่งโคตรดูแย่เลยวะ
ไอ้อันนี้คือเสื้อคลุมที่เขาถักมาด้วยพลังแห่งมิตรภาพเลยนะเออ
เออ มิตรภาพ เออ ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ผ้าคีริ้ว
ถึงแม้ว่าสุดท้ายก็เขาเรียกอะไรนะสุดท้ายก็ก็ใส่ได้ไม่นานเพราะว่าตัวของบูเก้เนี่ยเก็บไอ้ตัวผ้าลีด้าไอดอลจากตัวริบบิ้นน้องสาวเนี่ยก็เลยแบบว่าอ่ะส่งคืนให้อ่าตัวคุมาเดะแล้วก็ทำการผมคิดว่าใช้คำว่าเจ้ากันเนี่ยน่าจะเป็นการล้างหนี้หมดแล้วสำหรับบูเก้นะอืม
อืม อืมน่าจะเงินใบดันใช้จ่ายไม่ได้มั้ง
ใช่อ่ะเราพูดถึงตัวอย่างตอนต่อไปเล็กๆน้อยๆนะครับ
อืม อ๋อ มีด้วยเหรอ มันเป็นรูปเออแท่นเทกาซอสเฉยๆอ่ะผมไม่เห็นตัวอย่างต่อไปเลยเออ
นั่นแหละครับ
เออไม่รู้จะพูดอะไรเลยมันไม่มี
เอ่อ
น่าจะเป็น
เราจะพูด เอ่อ ยังไงดีล่ะ เราจะพูดกันแบบ แบบนี้แล้วกันนะ เอา ถ้าผมจำได้เนี่ย หลักๆแล้วในตอนต่อไปเนี่ย เราจะได้เห็นการกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ของ อ่า พี่อัศวินกาโร่ในบทบาทของ ไอ้นี่ เดกะเรสนั่นเอง แต่เป็นเดกะเรสที่อยู่ในฟอร์มแบบว่าอัปเดตแล้ว
อ๋อ
ไม่ได้ฟอร์มเก่า
อืม อืม
เออ แต่น่าสนใจจริงๆก็คือ ผมไม่แน่ใจว่าเขาเป็นอะไรกับตัวโฮเอรุแล้วก็ตัวคุองนะ แต่เหมือนจะรู้จักกันอะ เออ เพราะมีการยืนเคียงข้างกันสามคนด้วย
อืม
อาจจะเป็นลุงไหม หรืออาหรืออะไรสักอย่าง
โอ้โห
เดี๋ยวรอดูกันในตอนหน้านะครับ
อืมอืม
น่าสนใจมาก
อืม อืมใช่ใช่ใช่อืมแล้วก็อันนี้ตอนที่สามเจ็ดเนาะตอนไหนนะที่เขาเปลี่ยนน่าจะตอนที่สี่สิบใช่ไหมที่เราจะเห็นแบบกูจูนิคอร์นคนใหม่แล้ว
อืม เขาน่าจะเป็นประมาณสักนั่นแหละอืม
ก็ถ้า อืมก็ไงคือช่วงสองตอนเนี่ยแหละก็จูนิคอร์นจะน่าจะหายยาวๆเลยเอออาจจะมาแค่เสีย่งอ่ะ
ใช
อืมนั่นก็ก็
ซึ่งจริงๆผมก็อยากจะเมาส์เรื่องการเปลี่ยนหน้าของเธอนะ เพราะว่าตอนนี้มันก็น่าจะเฉลยไปแล้วว่าสาเหตุในการเปลี่ยนหน้าของเธอเนี่ยมันเป็นยังไง แต่ว่าเนื่องจากยังไม่ถึงตอนอะนะ เดี๋ยวผมรอดีกว่านะ
อืมอืม
เดี๋ยวเอ่อ ถ้าเกิดว่าคนไหนคันปากอยากจะเมาส์มอยนี่ก็ในชุมชนได้นะครับ มาโพสต์กันนะถ้าผมเห็นแล้วเดี๋ยวผมจะไป
อ่าใช่โพกันได้
อ่า เดี๋ยวผมเห็นแล้วผมจะไปคอมเมนต์ตอบเองว่า เออ มันมีความคิดเห็นยังไงบ้างเกี่ยวกับทฤษฎีการเปลี่ยนหน้าครั้งนี้นะครับ
อืม
ว่ามัน work ไม่ work นะ
เออใช่ใช่ใช่ก็
ครับผม อ่ะ
ก็ถ้าเกิดใครแบบอยากสนับสนุนค่าน้ำค่าไฟเรานี้ก็สามารถกดตรง description แล้ว tip me เราได้นะอ่าหรือกดดาวก็ได้เออ ไม่ก็กดไลค์ก็ได้เออเอาจริงง่ายสุดคือกดไลค์อ่ะเออ
ครับผมก็ ใช่ครับ อ่ะ ไม่บอก บอกก่อนว่าไม่มีการบังคับใดๆทั้งสิ้นนะครับแต่ก็สามารถสนับสนุนค่าไฟและค่ากาแฟให้กับเราได้ช่องนี้
ใช่ใช่
ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ